และไม่รอใจ ทุกรัฐบาลเลย ให้พอได้เป็นนายก เรื่องอื่นทำไม่ทำไม่รู้แต่เรื่องก้อนต้มนี่ปล้ำกันทุกรัฐบาล มันใจสักที ใจรากต้มมันชนก็เป็นในทำเนียบว่าพลือ
ใบกระท่อมนี่มันเป็นของที่ไม่ดีผิดกฎหมายและไม่ดีต่อสุขภาพแล้วคุณจะกินทำไมฮะ หยุดไปเลยท่อมไม่ต้องกินหยุดไปเลย
จนแหลงให้แล้วจนไม่ติดหรอก จนลองติดก็แล้ว
ทำไมไม่กินใบกระท่อมมันอยู่ไม่ได้มันตายไหมฮะ คนไม่ได้กินใบกระท่อมมันตายอ่ะ
มันไม่ตายไม่ใช่มันไม่ตายบายเต่าได้
ไอ้รัฐบาลนี่ก็ไม่อยากจะไปโค่นมันหรอกใบกระท่อม แต่ในพื้นที่ภาคใต้นี่ใบกระท่อมมันเต็มพื้นที่ รัฐบาลทางมาเลเซียก็ได้มีกฎออกมาว่าประเทศไทยถ้าอยากจะรวมกลุ่มอาเซียนเราต้องโค่นใบกระท่อม ไม่ให้มียาเสพติด ประเทศมาเลเซียบอกว่าถ้าประเทศไทยไม่โค่นใบกระท่อมออกเขาจะไม่คบค้าสมาคมมีอะไรก็ไม่ปรึกษากัน
มาเลก็ปลูกเป็นรายๆมาเลมันฉลาดก็ย้อนเลยคนไทยก้อนต้ม ต่อไปก็ต้องต้มมาเลมาขายเมืองไทยใบ10 บาท คนทุ่งใหญ่ต้องเจอต้มมาเลใบ10 บาทก็แล้วล่ะ
โอ้นี่มันเป็นแผนการของประเทศมาเลเซีย
โอ้เวตันเบลอ
ฮะ อะไรว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรฮะอะไร
แหลงตะวันแหละ กวางตันกับตาบัตกันแล้ว ว่าใดๆเด็กใด ที่ ตายทีดี เลยทำปลือ เดทำปลือแล้ว
ที่นี่หมู่อะไรที่นี่เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านบอกโก หมู่ที่7
ต่อไปที่นี่ต้องเป็นหมู่บ้านตัวอย่างนะ ผู้นำมาทุกคนใช่ไหม
มาครับ
ที่นี่มียาเสพติดไหม
ไม่มีครับขายหมดแล้วครับ
อะไร
ถ้าจะเอารอสักตรงตามวัน
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วตามใจกันแล้ว
ต่อไปนี้หมู่บ้านเราต้องเป็นหมู่บ้านตัวอย่างนะ การพนันมีไหมที่นี่การพนัน
ไม่กับคนที่นี่ก็ทำงานไปไม่เคยเล่นการพนัน
แต่ที่บ้านใครนี่ตรงเนี้ย
บ้านแม่หวน บ้านที่ปายางของคุณเป็ด
แล้วมีไพ่ตั้งอยู่หน้าบ้านของใครฮะ
โอ้เห็นเป้กันแล้ว
ไม่มีการพนันแล้วไพ่เอาไปไหนกันฮะ
ก็ไว้ดูดวงกันดิครับ
ดูดวงอะไรใช้ไพ่ดูอะไร
ดูไป24ครับ
ดูทีกี่คนอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็4 คนขึ้นไปครับ
แต่ถ้ามันไม่ถึง4 คนน่ะ
มันกาดกะเนี่ยกูพอแล้ว
อะไรว่าอะไรเมื่อกี้
กาดก้าของดวงครับ
การดูดวงแบบไพ่ยิปซีมันต้องมีการยกครูกันไหมล่ะ
ยกครู ทุกเดือนเลยครับ
ยกครูที่ไหนอ่ะ
ที่โรงพักครับ
เหรอ
ครับ
แล้วถ้าเดือนไหนไม่ได้ยกครูอ่ะ
ก็ยกโรงพักมาแล้วเดือดร้อนเลยครับ ถ้าเห็นดู จริง
แล้วอะไรที่อยู่ในถ้วยสามลูกนั่นอะไรคืออะไร
อ๋อกูดูดวง
ดวงอะไรไม่รู้อะไร สามลูกที่อยู่ในถ้วยนั่นอะไร
ดวงขวัดครับ
ดวงขวัด
ครับมันเป็นการดูดวงแบบลัทธิอียิปต์ คือเป็นการดูแบบลัทธิอียิปต์คือมันใช้คล้ายๆกับเซียมซีแต่จากในบอกไม้ไผ่เรามาใส่ถ้วยเพื่อเป็นสิริมงคล
แล้วทำไมต้องใช้สามลูกอ่ะ
วันเดือนปีครับ
เชื่อถือได้